Thinking about your love.
โอเคคาร์เซ็นเตอร์ชื่อนี้นะคะ มีรถมือสองสวยๆค่ะ ที่จะจัดจำหน่ายให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ใครอยากจะได้รถกระบะ สี่ ประตูค่ะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Highlander ของเรา สี่ ประตูแบบนี้ในราคาพิเศษที่เราลดให้กันแบบครึ่งแสนกันเลยทีเดียว ว้าว ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ วันนี้จัดให้แล้วค่ะ กับคันนี้เลยจากราคาปกติเราขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่วันนี้เราลดพิเศษอย่างที่บอกว่าเราลดกันถึง ห้าหมื่น บาท ครึ่งแสนกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาลดราคาดีๆแบบนี้จ่ายเพียง หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบมานะคะ รถสวยคุณภาพดีค่ะ และที่สำคัญได้ดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยค่ะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ และที่สำคัญค่ะ ส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาทรอนะคะ
Thinking about your love.